มิ้นมิ้นใช้มาได้ยังไง
ของหนูนี่อยู่ในหมวดของอันตรายใช่ไหมพี่
อันตราย พี่ยังไม่เคยเจอผ้าเบรกหนักขนาดนี้เลยนะ สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ
จริงๆ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องมิ้นเนี่ยก็คือเป็นพริตตี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยถ่ายซีรีส์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นซีรีส์ของบ้าบิ่นค่ะ เป็นบ้าบิ่นครีเอชั่น
อ่าซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้จริงๆแล้วน้องมิ้นอะทักมาหาผมบอกว่ามีปัญหาเรื่องรถใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เอ็ม
กับระบบเบรกเป็นอะไรน้องมิ้น
ก็คือเวลาเราเบรกใช่ไหมทำไมเรารู้สึกว่าเบรกไปแล้วมันจะมีเสียงแบบ
อ่า คือมีเสียงอะ
จี๊ดดังขึ้นมาเลยอ่าตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยไม่เป็นไร
อ๋อ
พอสักพักหนึ่งยิ่งเวลาถ้าเราขับเร็วๆอ่ะพี่เอ็ม
ครับ
มันจะเป็นแบบกึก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 เลยอะเวลาเบรก
คือมันสั่นขึ้นเท้าใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า
หนูก็เลยต้องทักหาพี่เนี่ยแหละ
จริงๆอาการเนี้ยมันก็เป็นได้หลายอย่าง อย่างถ้าเกิดว่ามีเสียงเนี่ยอาการแรกเลยที่ควรสันนิษฐานนะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะมีฝุ่นหรือว่ามีเศษหินเศษทรายอะไรเงี้ยเข้าไปในระบบเบรก
ค่ะ
อาการที่สองที่หนักกว่านั้นก็คือ
ค่ะ
ผ้าเบรกหมดที่บอกว่าพอเบรกเสร็จปุ๊บแล้วก็ก็ขึ้นเท้าเนี่ยจานเบรกเนี่ยอาจจะมีรอยแล้วอาจจะคดเลยก็ได้นะ ก็ถือว่าอาการค่อนข้างหนักนะ
คืออาการพวกนี้เอาจริงๆมินไม่มีความรู้อะไรพวกนี้เลยในสิ่งที่แบบว่ามินเจอกับประสบปัญหาด้วยตัวเองตอนเนี้ย
อืม เออต้องบอกว่าวันนี้อย่างเราคุยเรื่องระบบเบรกอะพี่ก็อยากจะแนะนำเป็นศูนย์บริการ Compact Premium Service Center เขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกมากๆเขาก็จะมีแบบอุปกรณ์ต่างๆที่แบบทันสมัยทีมช่างเนี่ยเขาจะมีการ
ค่ะ
train มาเป็นอย่างดีในเรื่องของระบบเบรกเดี๋ยวเราหากันว่าศูนย์บริการ Compact Premium Service ที่ใกล้ๆเราตอนนี้
อ่ะ
อยู่ที่ไหนจริงๆเราก็สามารถหาข้อมูลได้นะเขามีเว็บไซต์เนี่ยอย่างเงี้ยเลือกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็จะบอกว่าเราอยู่ใกล้ที่ไหน
ค่ะ
อย่างตอนนี้เราอยู่สมุทรปราการปากน้ำใช่ไหมอ่าอันนี้เราเจอแล้วนะครับศูนย์บริการที่อยู่ใกล้เราตอนนี้นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่นี่กันแล้วกันถึงแล้วนะครับนี่เลยแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์บริการ Compact Premium Service แล้วนะครับแล้วที่นี่นะครับก็คือเป็นร้านค็อกพิทรุ่งเรืองยางยนต์อยู่แถวปากน้ำน้องมิ้นต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนผ้าเบรก Compact นะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Compact ได้เลยนะครับเขาจะมี list รายชื่อของตัวแทนจำหน่ายของเขาอยู่ที่เนี่ยที่พี่เลือกพามาเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นศูนย์ตัวแทนแล้วก็จัดจำหน่ายผ้าเบรก Compact เป็น Compact Premium Service Center เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องมิ้นไปดูรถน้องมิ้นด้วยตอนนี้ช่างกำลังรื้อกันแล้วไปดูด้วยว่าเบรกของน้องมิ้นเนี่ยข้างในเป็นยังไงบ้าง
ได้
แล้วก็ปัญหาที่เสียงดังที่เราว่ามาตั้งแต่ที่แรกเนี่ยมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญเขาด้วยไปครับแล้วสำหรับภายในค็อกพิทรุ่งเรืองเซอร์วิสนะครับเขาก็จะมีจุดบริการลูกค้าในตรงที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ไว้สำหรับ service รถตรงนี้เนี่ยก็คือตรงที่ไว้ใช้สำหรับตั้งศูนย์พวกล้อแล้วก็บริการพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ทำที่นี่
ใหญ่มากๆเลย
นะครับ ใหญ่มากๆแล้วก็มีในส่วนของรถใหญ่ด้วยนะ นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันกับผ้าเบรกตัวเก่าของมิ้นแล้วนะครับแล้วก็อยู่กันกับพี่ช่างแล้วด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับพี่
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมช่างนาครับผมประจำคอกพิทสาขาปากน้ำครับ
ช่างนานั่นเองมิ้นอยากรู้ไหมว่าผ้าเบรกของมิ้นเป็นยังไง
อยากรู้ค่ะ
ถามพี่ก็เลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ผ้าเบรกของลูกค้านะฮะก็คือตัวนี้สมควรเปลี่ยนแล้ว
ครับ อ่า
ก็คือเปรียบเทียบได้เลยจากผ้าเบรกใหม่แล้วก็ผ้าเบรกเก่านะครับผม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ฮะ
อันนี้คือผ้าเบรกของน้องมิ้นเหรอผมขอดูหน่อย
ใช่ครับผม
มิ้นมิ้นใช้มาได้ยังไง
พี่เอ็มเอาจริงๆ หนูว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้แล้วหนูก็ไม่เคยได้มานั่งสังเกตเลยว่าผ้าเบรกหนูใช้ไปเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง
อ่า โอ้โห จริงๆมันบางมากเลยนะพี่อันนี้คือบางมากแล้วใช่ปะ
อันนี้อยู่ถ้าเรียกว่าเทียบกับเลเวลแล้วอยู่เล
ใช่ครับผม
อ่า
เวลไหนคะ
ก็สมควรเปลี่ยนฮะก็คือเราม
คือมันพีคแล้วใช่ปะ
ีใช่ครับเรามีตัวเปรียบเทียบให้ดูนะครับลูกค้า
อ่าใช่ไหม
สีเขียวก็คือผ้าเบรกใหม่เลยครับผม
ค่ะ
ครับ
สีเหลืองคือปานกลางฮะ
อ่า
สีแดงก็คือน้อยมากอันตรายครับ
อืมของหนูนี่อยู่ในหมวดของอันตรายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันตรายดูดิมันจะมีรอยแตกด้วยนะพี่ยังไม่เคยเจอผ้าเบรกหนักขนาดนี้เลยนะ
พี่ต้องบอกว่ามิ้นท์น่ะรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงดีกว่า
แล้วก็อันนี้เป็นผ้าเบรกใหม่นี่ดู เป็นไง
ต่างกันมาก
ความหนาต่างกันมากๆอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกรุ่นไหนพี่
มาก
ตัวนี้ผมแนะนำลูกค้านะฮะก็คือจะเป็นผ้าเบรกตัวนี้เลย
ครับ ครับ
ผ้าเบรกพรีโม
ครับ
พรีโมตัวนี้หนึ่งลดเสียงดังแล้วก็ลดฝุ่น
เป็นตัว Compact Primo
ก็มีเบรกด้านหลังด้วยครับคือทางเราเช็คออกมาแล้วมันสมควรเปลี่ยนตัวนี้หนึ่งมันเงาสามารถทำให้เบรกลื่นด้วยเสียงดังด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ลักษณะประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้คือของใหม่
ดูเนื้อผ้าแตกต่างกันมากครับ
ต่างแบบเห็นชัดเลย
ใช่ครับ
ใช่พอมันเงาเนี่ยบางทีมันเหมือนแบบมันเกิดอาการไหม้ใช่ไหมพี่
เงาและลื่น ใช่ครับผม
มันก็จะลื่นไม่จับถ้าอย่างเงี้ยผ้าเบรกดีๆปกติมันก็จะแบบด้านๆแบบนี้
ใช่ครับผม
มันจะมีความสากอย่างอันนี้เราเลือกเป็นรุ่นไหนมาเปลี่ยนให้น้องเขาครับ
ตัวนี้ผมแนะนำตัวนี้นะฮะ Compact Cloud เหมือนกันลดเสียงดังฝุ่นน้อย
อืม จริงๆต้องบอกเลยว่าสำหรับคอนเทนต์เนี่ยน้องมิ้นเนี่ยมาปรึกษาเรานะครับในเรื่องของระบบเบรกเรื่องของอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะถ่ายเพื่อนๆได้ชมถึงเรื่องของการที่แบบผู้หญิงใช้รถหรือว่าคนใช้รถทั่วไปที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ
ใช่
บางทีใช้จนลืมไปเลยว่ารถเราเนี่ยต้องดูแลเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
คือมิ้นท์น่ะแบบไม่ได้มานั่งสนใจแบบในเรื่องแบบอย่างเงี้ยเลยคือใช้คำว่าไม่มีความรู้เลยด้วยซ้ำ
อืม ครับเนาะวันนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอะเรื่องของเบรกที่สำคัญมากๆอันนี้แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะอันตรายอีกทีเมื่อไหร่สมมติถ้ามันหมดหมดมากกว่านี้หรือที่เราเห็นมันแตกเนี่ยสมมติถ้ามันหลุดพี่อันนี้คือเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
เนาะ
อาจจะหนึ่งก็คืออาจจะกินจานด้วย
ครับ
คือเนื้อเหล็กกับเนื้อเหล็กสัมผัสกันก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นครับผม
อ๋อ อย่างนี้ทำให้เวลาสมมติตอนที่เราจะต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือทำให้มันเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
ถูกไหมแล้วก็อันตรายด้วยนะครับอย่างผ้าเบรกปกติแล้วเนี่ย อายุการใช้งานของมันจริงๆแล้วจะใช้งานอยู่ประมาณกี่หมื่นโลพี่
ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นโลครับผม
สามหมื่นถึงสี่หมื่นโล
ใช่ครับ
ของมิ้นนี่เปลี่ยนครั้งล่าสุดไปเมื่อไหร่
ต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้วอ่า
ใช่ค่ะ มิ้นต้องบอกก่อนว่ามิ้นน่ะเคยเอาไปอู่ข้างนอกที่ไม่ใช่ศูนย์หรือว่าเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม
แต่ก็คือเราไม่รู้มิ้นไม่รู้ว่าแบบเขาเอาของแบบอะไรมาเปลี่ยนให้มิ้นใช่ไหมแล้วคือมิ้นก็เลยรู้สึกว่ามิ้นมาเห็นวันนี้มิ้นยังตกใจเลยว่ามิ้นเพิ่งเปลี่ยนเบรกไปไม่ได้นานมากแล้วก็คือรถบางทีมิ้นก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาบางทีมิ้นก็จอดทิ้งไว้แล้วก็เออคันอื่นไปใช้อะไรเงี้ยแต่ทำไมเบรกถึงแบบหมดแบบขนาดนี้
อืม ครับ อืม อ๋อ อ่า อย่างเงี้ยปกติลักษณะนี้เขาใช้กันกี่ปีพี่ถึงจะหมดได้ขนาดนี้
ให้ผมประเมินนะฮะประมาณสองปี
สองปีนี้ใช้ได้หมดขนาดนี้เลยเหรอถ้าคนที่ใช้หนักถูกไหม
ใช่ครับ คือหนึ่งรถเราต้องดูที่สภาพรถเราด้วยนะครับว่าหนึ่งเกียร์ออโต้ไหมเกียร์ออโต้เบรกในเมืองไหมรถติดเยอะประมาณนี้ครับผม
ครับ อ๋อ ครับ อ่าถ้าเกียร์ออโต้จะหมดเยอะกว่าถูกไหม
ใช่ครับ
นี่ประมาณสองปีน้องมิ้นเปลี่ยนถึงสองปียัง
ครับผม
ไม่ถึงพี่เอ็มจริงๆ
ไม่ถึงอย่างนี้ก็แบบไม่แน่เราอาจจะโดนแบบร้านที่เขาเปลี่ยนเนี่ยย้อมเรามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ อันนั้นมิ้นไม่รู้เลย
จริงๆเราควรที่จะเลือกศูนย์บริการที่มีมาตรฐานเนาะอย่างที่เนี่ยจริงๆเป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานแล้วอย่างนี้ส่วนอื่นๆของน้องเขามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนหรือว่ามีอะไรที่เสียหายไหมพี่
ค่ะ
ผมแนะนำเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเจียจานเบรกด้วย
อ่า ครับ เจียจานเบรกด้วย
ใช่ครับผมเราต้องดูที่สภาพจานเบรกเราด้วยว่าหนึ่งเป็นรอยมากไหมสึกหรอมากไหมอะไรประมาณนี้ครับ
นะครับเพราะมัน ครับอ๋อเพราะว่าตัวผ้าเบรกกินขนาดนี้ยังไงจานมันก็ไม่น่าธรรมดาอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูจานกันดีกว่า นี่ก็เป็นในส่วนของจานเบรกของน้องมิ้นนะครับข้างหน้านี่คือจะเป็นดิสเบรกวันนั้นถามมิ้นว่ามิ้นเบรกมิ้นเป็นดิสหรือดัม
ครับผม
ไม่รู้เรื่องเลยหนูก็งงว่าอันไหนคือดิสอันไหนคือดัมแล้วคือ
เออ นะครับ
รถคันหนึ่งมีทั้งดิสและดัมเหรอ
ถูกต้องจริงๆแล้วอ่ะรถส่วนใหญ่ที่เป็นรถเก๋ง city car เนี่ยก็จะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับเบรกดิสก็จะเป็นจานเบรกนะครับแล้วก็จะมีเป็นคาลิปเปอร์อันนี้ก็เรียกคาลิปเปอร์
ค่ะ อืม
อยู่ตรงข้างหน้า
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างพี่สภาพเบรกของน้องเขา
ก็คือตอนนี้สภาพก็คือเป็นรอยเยอะนะฮะแล้วก็สันแบบสันเบรกอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ก็ค่อนข้างจะกินลึก
มันไม่เสมอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่านะครับ
ลูกค้าจะสัมผัสได้เลยไหมครับ
อืมอ่าเดี๋ยวมิ้นลองจับดูก็ได้อยากให้ลอง
สัมผัสได้เลยครับผม
อันนี้ต้องรูปยังไงคะต้องรูปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับผม
ถูกต้องเห็นไหมคือมันไม่เรียบอ่ะ
ค่ะ
ปกติมันจะต้องแบบว่าลื่นมือไปเลย
อ๋อแต่อันนี้มันจะมีแบบเป็นคลื่นมันแบบ
ใช่
เป็นคลื่น
ขรุขระอะไร
ครับ
ด้วย
อย่างนี้
โดยปกติถ้าเกิดผ้าเบรกไม่หมดเนี่ยมันเป็นคลื่นตรงนี้ก็ควรต้องเจียแล้วแต่อันนี้ของมิ้นจะชัดตรงที่ว่าตรงข้างๆเนี่ยมันจะเป็นสันเลยอันนี้คือกินจานอันนี้เป็นลักษณะของการกินจานแบบชัดเจนมากๆเราก็ต้องเจียจาน
เจียจานด้วยล้างทำความสะอาดด้วย
ครับก็คือที่พี่สามารถทำได้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับผมครบวงจรครับพี่
โอ้โห ครบวงจรเลยก็คือมีเครื่องเจียจานที่นี่ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับล้างทำความสะอาดอันนี้ทุกเคสที่ต้องทำอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับผม
บางที่เนี่ยบางทีเขารื้อออกมาเสร็จปุ๊บเขาประกอบเข้าไปโดยที่ไม่ล้างด้วยนะ
ใช่บางที่ก็ไม่ได้เจียจานให้อยู่
นะครับ ซึ่งที่นี่เขามีเครื่องเครื่องเจียจานที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาถอดเจียจาน
อ๋อ ได้
ครับผม
นะครับนี่
ไอ้ทางทางร้านเราทางศูนย์เราก็คือไม่มีการถอดนะครับคือทางศูนย์เราเจียไปชิดเลยครับผม
ครับ อ๋อเจียตรงนี้เลยเหรอ อ๋อคือไม่ต้องถอดด้วย
ใช่ครับผม
โอ้ย
ทีแรกนึกว่าถอดอ๋อเดี๋ยวเครื่องจะมาอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
เจ๋งมากมาที่นี่ที่เดียวไงจบเลยแล้วด้านหลังดัมเบรกเดี๋ยวเราไปดูพามิ้นไปดูดีกว่าว่าดัมเบรกหน้าตาเป็นยังไง
ครบ ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกดัมเบรกมิ้น
ไอตัวดัมเบรกเนี่ยมันต่างจากดิสเบรกยังไง
แตกต่างก็คือ ดรัมเบรกไม่สามารถระบายฝุ่นได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ดิสหน้าสามารถระบายฝุ่นได้ดีกว่า
อ่า
อ่า
แล้วการทำงานของมันเป็นยังไงพี่
การทำงานของมันนะครับผมมันจะ มันจะมีผ้าเบรก
ครับ
ผ้าเบรกสองฝั่ง
อ่า
สองฝั่งก็คือมันจะมีการถ่างด้วยลูกสูบตัวนี้นะฮะ
อ๋อ
เวลาทำงานผ้าเบรกตัวนี้จะเข้ามาชิดกับจานเบรก
ครับ อ่าผ้าเบรกก็จะอยู่อย่างนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะถูกดันออกดันออกดันออกโดยการเบรกด้วยลูกสูบตัวนี้
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อเป็นแบบถ่างออก
นะครับ
ตัวถ่าง
นี้เหรอคะ
ใช่
ครับผมมันทำงานด้วยแรงดันน้ำมันครับผม
ครับ
จานเบรกพอพอมันทำงานแล้วฝุ่นมันไม่สามารถคือระบายออกได้
ใช่ไหมอ๋อนี่มันก็จะทำให้ผ้าเบรกไหม้แบบนี้แล้วอย่างเงี้ยพอเวลามันไม่มีช่องระบายฝุ่นนะพี่แล้วพวกฝุ่นอย่างเงี้ยมันจะดูแลยังไงอะ
ใช่ครับผม ผมแนะนำลูกค้าก็คือควรหมั่นตรวจเช็คทุกหมื่นกิโลนะครับผม
ครับ ครับจริงๆอย่างนี้ถ้าหมื่นกิโลก็ต้องแบบเหมือนประมาณตอนช่วงที่เรามาถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับผม
เราก็ให้ช่างเนี่ยดูแล service ไปเลยหรือว่าเป็นปกติที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ ปกติเราทำอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ถ้ามีการเช็คเบรกเช็คอะไรเช็คระยะทั่วไปเราทำให้ลูกค้าครบวงจรครับผม
ครับ อื
แต่จริงๆมิ้นไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมิ้นก็ไม่เคยที่จะเห็นเขาถอดออกมาเช็ดให้มิ้นเลยนะ
มนี่ <laughs> เนาะ
บางบางทีไปเจอบางศูนย์เขา
เออ
ครับ
อาจจะเน้นแค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า
แต่ทางเรานี่คือ ครบวงจรสามารถเช็คได้เลยเช็คระยะทั่วไปถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปอะไรได้ครับผมโอเค
แล้วแล้วอย่างเงี้ยพี่ตัวเครื่องเนี้ยทำความสะอาดยังไง
ตอนนี้จะเป็นแรงดันลมนะครับผมจะมีน้ำยาถังเก็บน้ำยาข้างล่าง
เป็นแรงดันลม ครับอืม
อ๋อ
ลมอัดเข้าไปแล้วก็สามารถฉีดล้างได้เลยแล้วก็ล้างทำความสะอาด
ครับ อ่า
ถ้าเราใช้น้ำล้างโดยตรงมันสามารถเกิดเป็นสนิมได้ครับผม
ครับ อ๋ออันนี้คือต้องใช้น้ำยาพิเศษของเขาเลย
ใช่ครับ
เนาะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้พี่เขาจัดการของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราไปนั่งรอในห้องพักกันดีกว่านะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ได้ ได้ค่ะ ขอบคุณนะ
ครับผม
ครับ จริงๆอ่ะในส่วนของตัวผ้าเบรกคอมแพคเนี่ยเขาอยู่ในวงการเบรกมานานมากเขาอยู่มาประมาณสี่สิบห้าปี
ค่ะ ค่ะ โห
แล้วเขาก็ทำผ้าเบรกทุกประเภทเลยตั้งแต่ผ้าเบรกพวกรถขนส่งรถบัสรถใหญ่รถสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยจนรถบ้านอย่างเงี้ยเขาทำหมดทุกอย่างเลยเราก็เลยมั่นใจว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้แน่นอน พี่ตะกี้ทำไมมันแบบมีเสียงแต๊ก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 อะไรของมันตั้งหลายรอบ
ก็คือตัวนี้มันเซตจานเบรกในตัวนะครับผม
ครับ
มันจะได้ดูดูได้รู้เลยว่าจานเบรกเราคดไหม
อ๋อ
เบี้ยวเยอะไหมอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับก็คือตัวนี้มันเป็นออโต้ใช่ปะ
ใช่ครับผม
จะถามว่าแล้วอย่างนี้เราเราดูยังไง
แล้วดูยังไง
เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าแบบจานเบรกเราแบบมันคดหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้เราเราต้องลงใบมีดก่อนนะฮะคือมันจะเริ่มเจีย คือเราจะไล่เจียหยาบพื้นหยาบก่อน ไล่เกียร์ด้วยมือ พอเราเราไล่เต็มที่แล้วก็คือเราจะ auto ออกมาเลย
อ๋อ
แล้วเราเราสังเกตได้ที่ว่าจานเบรกเรามันคดมากคดน้อยอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างของหนูนี่คือคดมากหรือน้อยคะ
คดมากครับผม
คดมาก <laughs> เนี่ยจริงๆแล้วเวลาคดมันดูอย่างนี้ใช่ไหมพี่ อย่างสมมติถ้าเกิดเจียแล้วมันมันแค่เรียบๆธรรมดา แต่สมมติมันแค่กินจานธรรมดาเนี่ยมันก็จะเสมอกันถูกไหม
ครับ ใช่ครับผม
สีดำๆกับสีที่เจียใหม่ก็จะเสมอกัน
ใช่ครับผม
แต่ของมิ้นนี่คือแบบว่าไม่มีตรงไหนเท่ากันเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งจานน่ะคืออันนี้คือเรียกคดเลย
อืม อันนี้คือ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้ว่ามันเป็นจริงๆแล้วมันสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะที่จานเบรกมันคด
หนึ่งเป็นที่ที่เบรกเราโดนน้ำด้วยช่วงนี้หน้าฝนด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
เวลาเบรกเราร้อนๆเราไปสัมผัสน้ำโดยตรงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ค่ะ
มันสามารถคดได้
อืม
แล้วก็ถ้าเบรกเราใช้นานๆอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าทำให้จานเบรกเราร้อนทำให้จานเบรกคดได้เหมือนกันครับผม
อืม
อย่างนี้ถ้าเราเจียไปอย่างเงี้ยค่ะจานเบรกเรามันก็จะบางลงถูกป่ะพี่
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้ในอนาคตคือมินก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
นอกจากการเลือกผ้าเบรกที่เหมาะสมกับการขับขี่แล้วนะครับ การดูแลรักษาระบบเบรกก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะตลอดเวลาที่เราขับขี่เนี่ยจานเบรกและคาลิปเปอร์เบรกจะมีความร้อนสะสมสูงมากๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย องศาเซลเซียสเลย หรือบางทีเนี่ยก็มากกว่านั้นด้วยนะครับ เจอทั้งน้ำทั้งฝุ่นทำให้ชิ้นส่วนต่างๆในระบบเบรกเนี่ยมีอายุที่สั้นลง มีเสียงดังเวลาเบรก ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยก็จะแย่ลงไปด้วย การล้างทำความสะอาดระบบเบรก รวมถึงการหล่อลื่นระบบเบรกเป็นประจำเมื่อเช็คระยะ เช็คสภาพจานเบรก เจียจานเบรกเมื่อเกิดปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยทำให้ระบบเบรกเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดเวลา ลดปัญหาการเกิดเสียงดัง ช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกอีกด้วย ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
feeling เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปลี่ยนแล้ว
เอาตรงๆเลยนะพี่คือนุ่มมาก
ครับ อ่า
แตะเบรกคือไม่ต้องแตะลึกด้วยแล้วก็
อ่า
เรื่องเสียงคือหายไปเลยแล้วก็การที่เป็นความรู้สึกที่มันต้องเหยียบแล้วที่น้องบอกว่ามันจะสั่นที่เท้าก็คืออาการนี้
เนาะ หายไปเลย
ไม่มีเลย
อืม นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะ วันนี้นะ
ใช่
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละว่าจริงๆของเราอาการหนัก แล้วผ้าเบรกอะอย่างที่บอกมันหมดจนแบบมันหมดจริงๆอะแต่ตอนนี้คือเราได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขับได้เต็มที่แล้วนะครับโอเค
คืออันนี้หนูซิ่งได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs>
สำหรับที่นี่นะครับเขาก็เป็นศูนย์ Compact Premium Service นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาอะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกดีมากๆ
ใช่ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างเขาเนี่ยก็คือแบบว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีคุณภาพทันสมัยนะครับ
ใช่
อย่างแค่ตัวเจียจานเบรกอะน้องมิ้นรู้ป่ะราคาเท่าไหร่
ไม่ทราบเลยค่ะ
สามแสนห้า
เดี๋ยวจริงๆเครื่องเล็กๆแค่นั้นอะ
แค่เครื่องนั้นเครื่องเดียวสามแสนกว่าบาท ถูกต้อง
โห
นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่น้องมิ้นบอกว่าไปหลายๆอู่มาก็ไม่มีที่เจียจานใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาจะมีต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
Compact Premium Service เนี่ยที่ศูนย์บริการเขาอ่ะตัวช่างเองเนี่ยจะมีได้รับการ
ค่ะ
train มาเป็นอย่างดีทุกอย่างเขาก็จะดูให้เราอย่างละเอียดมากๆนะครับแล้วก็อย่างผ้าเบรกตัวนี้ก็อย่างที่ว่าแหละผ้าเบรกที่ดีจริงๆต้องไม่มีฝุ่น
อื ม ค่ะ
แล้วตัวนี้ผ้าเบรก Compact ผ้าเบรกดีไม่มีฝุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับการติดตั้งนะเราได้เบรกที่ดีแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาร้านติดตั้งที่ดีด้วย จริงๆก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังใช้รถอยู่ ให้ดูแลรถตัวเองด้วย หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากดูแลเองนะครับ
ค่ะ
ก็มาเข้าศูนย์บริการอย่างนี้ได้ อย่างที่นี่เลยนะครับคอกพิทรุ่งเรืองยางยนต์ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ที่นี่ได้นะครับที่นี่อย่างที่เขาบอกว่าเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มเลยด้วย
ใช่เลยค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย
อ่านะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับผ้าเบรกคอมแพคนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่ Facebook ของ Compact นะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์ของ
ใช่ค่ะ
Compact เหมือนกันถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ